The flag.
UB04 ทั้งสองกล่องนะครับ เราก็ต้องกลับมา
ก็อดคล็อก
รีวิวอย่างแน่นอน จริงๆก็คืออยากจะรีวิวตั้งแต่ SB04 แล้วต้องบอกว่า
Draw.
SB04 นะ คือจะทำรีวิวนะ แต่ว่าไม่มันไม่มีเวลามาทำเลย ก็เลยขออนุญาตว่า
Charge and draw.
เดี๋ยวขอข้ามมา USUB ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิว SB04 ให้นะครับผมอ่ะวันนี้ครับต้องรีบลงอย่างโอ้โหสุดๆเลยเพราะว่ามันคือชุดที่ผมรอคอยวันนี้นะครับเราจะมารีวิว SUB04 กันเลยวันนี้เราจะเริ่มจากกล่องนี้เนาะแล้วก็
คอแฟร์แฟรงค์ ดราก้อนไปช่องกลาง
ขอใช้
เอาเลยครับ
ไอ้หนึ่ง
ของคล็อกหนึ่ง
สัญญาว่าไม่นานเกินรอจะได้ดูแน่นอนนะครับ
นี่
นี่ ในที่สุดก็มาแล้วครับกับอภิมหา booster สุดแสนสุดยอด
จบเธอนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่แฟร์แฟรงค์โจมตี
super super of ultimate ultra นะครับของ Star Dragon World นี่
ส กิลของ คล็อกหนึ่งคือ
ชื่อพูดเกินจริงนะครับจริงๆมันคือเป็น Ultimate Booster เนาะชุดการ์ดเสริมพิเศษครับ
เลือดเหลือ 9
นี่
ขอดรอ
กล่องนี้ครับ เด่นๆเลย Star Dragon World เนาะแล้วก็มีแอบสีชมพูนิดนึง
และ
ทุกคนอย่าไป
นะครับ 100นี่
ชาร์จ แอนด์รอ
ไปบอกมันนะ
นะครับมีชุดเสริมนะครับอยู่ด้วย
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
ในคลิปผ่านมาเห็นมีคนมาถามใต้เมนว่า
เนี่ ยทุกคนอย่าไปบอกมันนะ
มันมีร้อยสูตรเนี่ย
เนี่ย
จะเป็นเอจีกับ
มันเอาตัวกากไหนมาได้บ้างไหมก็ชุดนี้มีมาเสริมให้แล้วนะครับอ่ะแกะออก
กระสุนสียัน
เนี่ย
มานะครับ ด้านในของเราก็คือมันจะไม่มีอะไรเลยนอกจากตัว
ขอเรียกมอนเตอร์แล้วก็เอา
deck นะครับนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มันไม่มีสมุดอย่างนะครับเพราะว่านี่มันคือ
มอนเตอร์กลับเข้ากอง
ชุดสุ่มสุดพิเศษ
กลับเข้าใต้กล่อง
แต่มันต่างจาก booster ธรรมดายังไงล่ะก็คือตามชื่อครับมันเป็นชุดพิเศษเนาะก็เรียกว่าเป็นชุดเสริมเหมือนกันแหละ
ด้วยสกิล เงื่อนไขของคอก 3 และ
แต่ว่าความเก่งกาจของการ์ดในกล่องนี้เรียกว่า มันจะเก่งออกมาค่อนข้างเก่งกาจของการ์ดธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่
ข้อไทม์โซเยอร์
เกมนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องพาไปดู
จีเบลโล
skill กันแต่ก่อนจะไปดู skill ครับ
เข้าสู่สนามนำการ์ดเข้าสู่เกต
ขอเปิดสุ่มหลังกล่องก่อนดีกว่า
เที่ยวเอลซ่าไปแล้ว2ใบ
รอบนี้เนี่ย มีการ์ดที่เราอยากได้เยอะเลยนะครับนี่
โจมตีใส่แฟร์แฟง
โล
เพเนเทต
โลแห่งมังกรสุริยัน
ไม่ได้เป็นปฏิบัตินะครับ
ได้รับหนึ่งเกตพลังชีวิตกลายเป็น11 หน่วย draw
และการ์ดที่หลังกล่องที่เราจะได้คือแจ็คไนท์มาแล้วล่ะ ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้อัลตร้าเราก็เล่นเหมือนกันโอ้โหต้องบอกว่า
Charge and draw
กล่องนี้เนี่ยผมนี่ฟินมากๆนะครับสำหรับสาวก Star Dragon World ก็น่าจะฟินตามๆกันเนาะเพราะว่า
จ่ายหนึ่งเกต
โอ้โหมาแบบ
บัดดี้คอลบอลดราก้อน
ครบกันเลยนะ แต่แอสโรเซียไม่มาก็ไม่เป็นไรครับแต่
ไปช่อง กลาง
ขึ้นของเจ๋งกว่ากล่องที่ผ่าน
เลือด 12
ช่องขวา
มาเนาะ นี่โอ้ยแจ็คไนท์แจ็คไนท์แจ็คไนท์โอ้โห
คอลไปช่องซ้าย
นี่นะครับ เห็นเลยว่ามี3 world หลักๆนะครับ Star มี100แล้วก็
จากนั้น
ถ้าเป็นแอทแทกก็จะเป็นเนเท
มี เป็น Dungeon World นะครับจะพูดว่า Dungeon ก็ไม่ถูกจะเป็นพวก
การ์ดพิเศษ
Dual Card
ดราก้อนฟอร์ส
ขอใช้
Dual Card คืออะไรนะครับก็คือการ์ดที่มีแบบสอง
พ่อมึง
ปึ๊บ
world อยู่ในอันเดียวนะครับ
ตาย
และ
ต้องพูดว่าเป็น Dual Card
นำการ์ดจากมือเราเข้าสู่ใต้กองและ
แน่นอนครับ เราเริ่มจาก world
ริเวอร์แซลจากนั้น
ยัง
ที่เรารัก
จั่วการ์ด
กับ Star Dragon World กันเลยดีกว่า
ไม่ถึง Attack Phase ของกูเลย
เฮ้อมาแล้วมาแล้วครับกับ
กูยังขอไม่จบเลย
Star Guardian วัย
มึงใช้คอกสองเรียบร้อย
วัยที่เรา
โจมตี
โอ้เฝ้าฝันตั้งแต่มันขึ้นภาค S มานะ
เดี๋ยว หยุดแล้วไม่ใช่หรอ มัน
เปล่ากูยังไม่ถึง Attack Phase เลย
ครับภาค ไปเนาะ
จะหยุดได้ไง
ความสามารถกันดีกว่านะครับ Call cost เขาบอกว่าวางทับ monster บนสนามเราหนึ่งใบเนี่ยเราก็จ่ายหนึ่ง gauge โอ้โห
ก็ คอหมดแล้ว
อืม
call ก็ง่ายแล้วนะครับเคาน์เตอร์ครับ
นั่นก็ยังไม่เขายังไม่ประกาศโจมตีเลย
มันชื่อความสามารถว่า Enhancer ในระหว่าง Attack Phase นะครับเราจั่วการ์ดหนึ่งใบหลังจากนั้นครับเลือก call monster ที่มีคำว่า Jackknife ในมือเราไม่เกินหนึ่งใบเนี่ยทับการ์ดใบนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost ครับความสามารถนี้ใช้แค่หนึ่งครั้งในหนึ่ง
เบาละ
turn นะครับมี Move Double Attack แล้วก็ Soulguard
ทุกคนอย่าไปบอกมันนะ
มันก็คือ GEO ของ Jackknife Dragon เวอร์ชันได้จั่วหนึ่งใบนั่นเองนะครับโอ้โห
เบาโจมตี เฮ้ย เออเออเออ
Jackknife ของเราเนี่ยก็มี GEO เขาแล้วนะเขาเรียกว่าเป็น JEO นะครับผมโคตรเท่นะอ่ะมาต่อไปเลยดีกว่าครับกับมังกรพิศวาสแห่งแสงตะวันอันโดอาทูรานะครับ
โจมตี พีเนเทต
อันนี้ก็เป็นอาทูราที่มีความเก่งกาจมากๆมากๆมากๆ
เหลือ
ใบเลยนะครับความสามารถของเขาคือ
8 เฮ้ย
มันอาจจะมีโคนอสอามีนาก็ได้
การ์ดใบนี้ครับบนสนามไม่ถูกทำลายโดยความสามารถของ
เอาลืมลิงก์แอคแท็ก
การ์ดได้ แล้วก็
ไม่สน
เราจะไม่รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดนะครับแล้วก็ over turn ในระหว่าง
ลิงก์ จัว
turn คู่แข่งนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับจนจบ
สี่ใช่ไหม
turn นี้เนาะที่ซึ่ง dragon ทุกใบบนสนามของเราเนี่ยไม่สามารถถูกทำลายครับออกนอกสนามด้วย
เหลือสี่
โจมตีเสไฟ
ความสามารถของการ์ด
เหลือหนึ่ง
เตอร์
defense บวกบวกบวกเท่าไหร่หน่วย10ล้านนะครับนี่แล้วก็มี
เออ
double attack กับ soulguard ด้วยนะครับตรงนี้นี่
ไป
ของอีกหนึ่งใบของฝั่ง
Final Face
Star นะครับ
ไล
ไม่ใช่ส่กิลเคาน์เตอร์
Hygiene Shadow Scare
ชิน
ใบนี้เขาเรียกว่า
เอ้ย ไม่ใช่ ชินพอง
ของสามัญประจำ Neo Dragon เลยก็ว่าได้
ชินพอง
เพราะว่ามันเอาไปใส่ไม่ว่าจะเป็นใส่ของสายหกเขาก็ได้ใส่สายแจ็คไนท์ก็ได้ใส่โซเดียกก็ได้
กิลทำงานสแตน
เรียกว่าอะไรเป็น Neo Dragon เนี่ยเอาไปใส่ได้หมดเลยนะ
โจมต
นี่คีวามสามารถคืออะไร
ลิงแอคแท็กใส่ไฟเตอ
เขาบอกเรามี Neo Dragon เนี่ยที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็น2หรือสูงกว่าอยู่บนสนาม
ร์
เหลือศูนย์
ครับไซส์ของการจะลดลง1เนาะแล้วก็ความสามารถต่อไปครับ Miracle Mission เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul ของ Neo Dragon เนี่ยดูใบบนสุดจากกองการ์ดของเรานะครับ 3ใบแล้วก็
เอ้ยขออ่านอย่างถ่องแท้
นำหนึ่งใบนั้นนะเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็ล็อกหนึ่งใบนั้นนะครับนำขึ้นมือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทิ้งการ์ดที่เหลือลงในช่อง
ป้องกันเวลา ต้องเกกับคนอื่นก่อนถึงจะเอานะ
drop นะครับและนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ soul ของ monster บนสนาม
ทำการต่อสู้
ถ้า เวลาถ้าทำการต่อสู้อยู่
ความสามารถนี้ได้ใช้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ
ก็คือต่อสู้
ใช่ก็คือ
นี่
Attack Phase นั่นแหละ
แจ็คอาร์มเจเพเนโลเพฮุกนะครับผม
ยังขอไม่จบเลย
ไม่อยากข้ามเลย
ว่าจะขอเบอร์นิ่งมาอีกตัว
เพราะว่าของ Star มันเจ๋งมากนะครับสำหรับกล่องนี้ แต่ว่าคงจะไม่ได้เดี๋ยวเวอร์อื่นน้อยใจนะครับอ่ะ
หืม คอเบอร์นิ่งเหรอ
รอเล่น ขอไม่ใส่เกินเท่านั้นแหละ
Dragon Arm ไกอาแปงนะครับนี่คาร์บรส
ขอยัง
SD ครับ
อีกแล้วเหรอ
ใบนี้เจ๋งนะครับ
มีเวลาแค่ถึง
Starlight Soul นี่
สามทุ่มครึ่งนะไม้
b i l l c ไฟครับผม
ไม่มีเวลาแค่ถึงสามทุ่มครึ่งนะ
Dragon Arm Factory นะครับใบนี้มีการรีพิมพ์
เราเวลาไปทำการอะไรกันดี